และนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดของคุณที่จะเอามารังสรรค์บทลงโทษ
อะไรกูจะบ้าหรือไง มาเตะบอล challenge กัน
ก็มัน หนึ่งสองสาม
โอ้โห เฮ้ยมันอาศัยกระทบชิงเอาแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวโอ้เฮ้ยอันนี้ก็โอ้เฮ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็เจ็บอันนี้ก็เจ็บ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
บอกเลยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้อยู่
เอ้ย
ไอ้อยู่
เอ้ย
ไอ้อยู่
เขาอยากจะฟาดอะไรเราก็ฟาดไปเถอะ
โอ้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  ไอ้ฟุก
ไม่เจ็บ ฟีลลิ่งของการเป็นรองกัปตันคุณรู้สึกยังไงบ้างคะเพื่อนร่วมทีม
สมมติอันนี้ทำพลาดเนี้ยเวลาจะดุน้องทำไง
จะดูครับ ก็เอาหน่อยครับสู้หน่อยครับเอาใหม่ครับ
กูคือเขิมขึ้นมาเลยกูนี่โอ้โหกูนี่ยืนขึ้นเลยพังอาจขึ้นมาเลย
มี
อินแน่อินชัวร์รัวๆเรื่องฟุตซอลกับโต๊ะเล็กเช็คอินมาแล้ววันนี้โอ้ย วันนี้อยู่กับท่านรองของเราคุณฟลุกณัฐศักดิ์โพธิสวัสดีจ้า
เย
สวัสดีจ้าพี่ฟ้ลุก
เขาเนี่ยมี เอ เค เอ นะแล้วก็ตอนแรกอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเรื่องแบบเมาท์มอยมากแบบจะสัมภาษณ์
อ่า อ่าอ่า
พี่ฟุกหรือสัมภาษณ์พี่ยักษ์ก็งงก็เราสับสน
คุณตกลงแขกมีสองคนอย่างนี้
เออเข้าใจว่าแขกมีสองคน
เออ
เพราะว่าเขาพูดมาแบบไม่ตรงกันเดี๋ยวฟุกเดี๋ยวยักษ์อะไรยังไงสรุปคุณชื่อฟุกหรือคุณชื่อยักษ์
เออ
ครับจริงๆชื่อฟุกครับ
อ่า
เพื่อนๆเขาเรียกยักษ์กันครับตั้งแต่มัธยมมาเรื่อยมาก็เรียกกันมาเรื่อยๆเลยครับในฟุตซอลเขาก็เรียกกันยักษ์หมดเลยครับ
เอาเป็นฉายา อะไรอย่างงี้ ทำไมอ่ะตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่น่าจะตัวใหญ่
ไหนไหนลองยืน
อืม
เฮ้ยเจ๊เจ๊ทาบทาบทาบอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่จริงนี่สูงประมาณร้อยแปดสิบป่ะ
เออ เออเออสูงสูง
ครับร้อยแปดสามแปดสี่ครับ
แน่
นี่
สูงเท่ากัน
เราก็
สูงเท่ากัน
เนี่ยจะเริ่มตัวเล็กก็เพราะมาอยู่ข้างเจ๊แหละเออ คืออารมณ์
แปลว่า ยักษ์นี่เป็นฉายา
อืม
ที่โอ้โหแปลว่าเราสมัยเรามัธยมนี่เขาตัวไซส์นี้มาตลอดถูกไหม
ประมาณนี้ครับ
เออก็เลยได้ฉายาว่าไอ้ยักษ์อย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆเรียกไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไม่
แล้วทุกวันนี้ยังมีใครเรียกเราฟุกอยู่ไหม
น่าจะไม่มีแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
เออดิ
ครับ
สี
อา
เออ่เออพออยู่กับเขาแล้วดูดีนะคะ
เออ
ใครอยากดูดีอย่างนี้ก็อย่าลืมทั้งไลค์แล้วก็แชร์คลิปของเรา
อ่า
ร่วมสนุกกันลุ้นรับสองรางวัลกับหมวกของ Thammasat Stallion นะจ๊ะ
อ่ามาศึกลูกแม่โดมฝากไว้ด้วยจุดเริ่มต้นในเส้นทางของฟุตซอลเนี่ยคุณเป็นมายังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ตอนแรกผมก็ เตะเล่นกับเพื่อนแถวบ้านครับแล้วก็เหมือน
ตอนนั้นประมาณกี่โมง อ่ะเย็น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 
เย็นๆครับ
เย็นๆช่วงเย็นๆเออช่วงเย็น
ครับผม
ก็เตะเล่นกับเพื่อนครับทีนี้ก็เหมือนไปเตะเล่นโรงเรียนที่โรงเรียนครับแล้วครูโรงเรียนประถมเขาก็เหมือนชวนไปซ้อมบอลที่โรงเรียนครับตอนประถม
ค่ะ อืม
ประถมเนี่ยเราเรียนที่ไหนจ๊ะ
ก็ ที่เอี่ยมสุรีครับที่สมุทรปราการครับ
อ่า เออชั้นอะไรชั้นอะไรตึกชั้นอะไร
อ๋อสมุทรปราการ
นี่ชั้นสี่ครับ
ชั้นสี่ข้างล่างน้ำท่วมเออพอใจมึงไหม
<laughs>
ต่อต่อ
ทีนี้ก็เหมือนเริ่มเตะเตะมาเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ
ก็เหมือนซ้อมแล้วก็ไปแข่งครับเรื่อยๆ ทีนี้ก็เหมือนมาต่อที่มัธยมครับ
อืม
ก็เริ่มมัธยมก็เริ่มจริงจังขึ้นครับก็
อ่า
อืม
เข้าเรียนที่โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการครับก็
คุณเข้าโควต้าป่ะหรือคุณเข้ายังไง
ก็แรก โควต้าครับ
อ่านี่
ก็แข่ง แข่งรายการต่างๆครับของบอลมาบอลนักเรียน
ค่ะ
อืม
ก็แข่งรายการสพทลีกกรมพละศึกษา
อ่ะ
บอล ตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการอะไรเงี้ยครับแข่งจนม หก ครับมันมีเปิดคัดทีมชาตินักเรียนไทยครับผมก็ไปคัด
ค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือน
ก็คงไม่ติดละมั้ง
ก็ติดรอบแรกครับ
นี่นี่
นี่ติดเลย
ติดเหมือนติดไปซ้อมสามสิบคนเนี่ยครับ
อ่า
อืม
แล้วก็ แล้วพอเขาส่งชื่อแข่งก็ไม่ได้ไปแข่งครับก็ มีอาจารย์นครชูสอนสายครับ
อื
อ่า
ม
ชักชวนให้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
อาจารย์นครที่ที่ตัวใหญ่ใช่ไหม
ผมจะสั้นๆอย่างนี้นะ
ไม่ใหญ่ครับ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
<laughs> ผมสั้นๆเนี้ย
ครับผมครับผม
เอออะไรถูกอยู่ที่เอ้ย
อ่ะไม่ถูกทางนู้นก็ได้ ใครวะ ตอนนั้นก็เข้าโควต้าเหมือนเดิม
ครับผม
อ่าแล้วเข้าเรียนคณะอะไรคณะหมูกรอบคณะปลาเค็มเข้าเรียนคณะอะไร
คณะ คณะสหเวชสหเวชศาสตร์ครับ
เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยอย่านะ ติดหู เฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ยอย่าเข้าบ้านกูนะ
แต่ทีนี้อยู่จนถึงมหาวิทยาลัยละจบละ
อืม
ครับ
เข้ามาเล่นฟุตซอลลีกยังไงก่อน
ก็อาจารย์นครนี่แหละครับก็เหมือนรวมตัว ของมหาลัยนี่ครับส่งแข่งดิวิชั่นหนึ่งครับ
อ่า
อืม
ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ดิวิชั่นหนึ่งก่อน
ครับผม
อ่าตอนนั้นตอนนั้นชื่อทีมอะไรดิวิชั่นหนึ่ง
ที่ดิวิชั่นหนึ่งนิวเจนธรรมศาสตร์ยังบัตรครับ
โอ้
อืมแล้วเขาเล่นได้ปีเดียวนะเลื่อนชั้นนะ
เอาเหรอ
ขิงขิงสิขิง
ใช่ ใช่ครับ
ขิงจังหวะนี้มันต้องมันต้องแบบใช่ผมเล่นปีหนึ่งนะขึ้นชั้นเลย ขึ้นไทยลีกเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหนูเดี๋ยวหนู
เออเออ
เล่นได้ปีหนึ่งครับพี่ขึ้นไทยลีกเลยเลื่อนชั้น
อ่า
เปลี่ยนชื่อเลย
อ่า
ชื่อว่า เอาอีกแล้วส่ง
ธรรมศาสตร์สตาเลียน
ส่งเองเลย
ก็อยากจะแย่หน่อยนะ อยากจะแย่หน่อยนะอยากจะแย่หน่อยนะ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 
สองปีพี่สองปี
อ๋อสองปี
อ๋อสองปี
ก็คือปีแรกเล่นนิวเจนก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม
แล้วก็ปีถัดมาขึ้นมาเป็นธรรมศาสตร์สไตเลียน
นิวเจนขึ้นไทยลีกแล้วก็นิวเจนเล่นไทยลีกปีหนึ่งครับแล้ว
อ่าแล้วก็เปลี่ยน
อ๋อ
ธรรมศาสตร์สตาเลียน
ชื่อ
โอ้
มาอีกปีนึง
โอเคโอเคเท่ากับว่าประสบการณ์ในฟุตซอลลีกเนี่ยที่จะๆเลยเนี่ยคือ สองสาม ปีตรงนี้นี่คือตั้งแต่ดีหนึ่งขึ้นมาไทยลีกนะ
ครับผม
แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อทีมเป็นธรรมศาสตร์สไตเลียนก็อยู่ที่นี่มาโดยตลอดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จนถึงวันนี้นี่กี่ปีละ
วันนี้ก็สี่ปีครับเล่นฟุตซอลลีกมา
สี่ปีแล้วนะ
ครับรวมดีหนึ่งด้วย
โอ้ถือว่าถือว่ามาเร็วโตเร็วมากนะ
ครับผม ครับผม
ทีนี้พอมาถึงฟุตซอลลีกแล้วเราขยับเข้าไประดับทีมชาติบ้างไหม ไปถึงตรงไหนบ้างพี่ฟุก
ครับก็ ติด ยู ยี่สิบครับตอนชิงแชมป์อาเซียนแล้วไปชิงแชมป์เอเชียครับ
อืม
ซอ ยู ยี่สิบครับ
ยูยี่สิบนะตอนนั้นเห็นได้ข่าวว่าคุณนี่เก่งกาจมากเลยตอนนั้นนี่ได้ข่าวถึงขั้นเป็นกัปตันทีมเลยเหรอ
ครับผม ครับผม
อันนั้นคุณคือคุณไปไปล็อบบี้โค้ชเขาหรือยังไงหรือ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับโค้ชเราให้มา
เดี๋ยว คือปกติเราจะเจอแต่กัปตันทีมที่แบบ เฮ้ยน้องๆสู้เฮ้ย
เออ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 
แล้วเขาดูเป็นคนพูดน้อยอ่ะ
ไม่เขาใช้เขาเรียกอะไร ฟอร์มสนามไงนิ่งๆแบบเล่นแบบแข็งแรงให้โชว์น้องๆไง
เวลาลงไปในสนามสั่งน้องว่ายังไงบ้างอะวิธีการสั่งสมมุติอันนี้
เออสมมติที่ทำพลาดเนี้ยเวลาจะดุน้องทำไง
เพื่อนร่วมทีม
จะดูครับ ก็เอาหน่อยครับสู้หน่อยครับเอาใหม่ครับ
กูคือเขิมขึ้นมาเลยกูนี่
มี
กูนี่ยืนขึ้นเลยพังงาดขึ้นมาเลย
เอาแบบ feel ในสนามจริงๆผมกองเชียร์แบบ โว้เฮ้โว้เฮ้พี่สั่งเพื่อนป่ะ
เอ้ยเอาหน่อยครับ
นะ
เออให้มันมีเสียงหน่อย
นี่แหละ
เอาอะไรครับเนี่ย
แต่ว่าคำเดิมเลยมีเอ้ยเพิ่มมาแค่นั้นเอง ไม่แต่ว่า character แต่ละคนไม่เหมือนกันพี่ก้านตอนนั้นก็คือเป็นกัปตันทีมชุด
เออ
ยู ยี่สิบเลย
ครับผม
แล้วเห็นบอกว่าโอ้โหมีประตงประตูยิงสวยงามนี่แบบตอนนี้ยังแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนี่
อืม
ตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อยยิงยังไงตอนนั้น
ก็ลูกเตะมุมครับ
อืม
เพื่อน จรุเดชครับเขาเปิดมาให้ครับ
อืม
ก็ยิงเข้าครับไกลด้วยก็เลยสวยครับ
ไกลด้วยนี่คือยิงตรงไหนยิงตรงมองกรุงเทพมาเข้าที่รังสิตหรือไง
ประมาณจุดสองครับจุดโทษจุด
ไก่งุ้
อ๋อจุดสองอ๋อแบบไม่จับเลยงี้ไหม
ที่สอง ครับ
โอ้ แล้วถือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจในครั้งนั้นเลย
ครับผม
แล้วตอนนั้นเราดีใจไงพอยิงเข้าเปี้ยงปั๊บเราดีใจไง
เย่เย่อ๋อ
อ๋อโอ้ยดีใจมากเลยนะนี่ถือว่าเขาดีใจมากนะอันนี้รายการเราเป็นมินิมอลไปแล้วใช่ไหม
เนี่ย
ผมเริ่มงงแล้วคุณแจ๊ดเนี่ยตอนนี้ผมก็งงผมงงเหมือนคุณเลยอ่ะ แล้วงงหนักเลย
ประสบการณ์สี่ปี
ครับ
จาก New Gen Young Blood ขึ้นมาจนอยู่ Thammasat Stallion เนี่ย
ครับ
ปีนี้ต้องบอกว่าเสริมทัพเอยเสริมโค้ชเสริมทุกอย่างแบบ เต็มเหนียวมากเลย
ครับ
ปีนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เหมือนทีมจะแกร่งขึ้นครับเหมือนผ่านประสบการณ์มาก็เหมือนมีรุ่นพี่ที่อายุแบบกลางๆเพิ่มมากขึ้นครับ
อ่า อืม
เหมือนเด็กๆก็โตขึ้นก็เริ่มมีประสบการณ์ ปีนี้ก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นครับ
อ่าแข็งแกร่งขึ้นนะ
ครับผม
แล้วบทบาทของพี่ฟุกเขาเปลี่ยนไปด้วยนะ
เออ
ฟีลลิ่งของการเป็นรองกัปตันคุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเวลาแบบพี่เนื้อจิรวัตรเขาไม่มาซ้อมเนี่ยครับก็เหมือนแบบช่วยพี่เอ๋ดูเพื่อนดูเตือนเพื่อนอะไร
เดี๋ยว
อ่
เงี้ยครับ
อ๋อ
า
ครับผม
ตอนพี่เนิร์ดเขาไม่มาซ้อมนะหมายเหตุตอนพี่เนิร์ดเขาไม่มาซ้อม
เหมือนพี่เนื้อเขาทำงาน
ประโยคนี้มันมันทัดใจ
อ่าเขาเขา
เยอะครับ
อ๋อ
ติดงานบางทีเขาติดงานบางทีเขา
ครับผม
เป็นตำรวจนะเนาะ
เอ อ
ครับผม
ก็คือมีเขาเรียกมีหน้าที่มากขึ้น
ครับผม
อืม
ก็ต้องคอยช่วยดูแลเพื่อนเพื่อนร่วมทีมน้องๆพี่ๆทุกคนเพราะว่าเราก็รับอ่าหน้าที่มาจากอ่าโค้ชเอกอีกทีนะ
ครับผม ครับผม
คือด้วยความที่พี่โฟกเขาเป็นรองกัปตันเขาก็จะต้องรู้จักนักเตะในทีมเขาเป็นอย่างดี
อ่า
อย่างนั้นเราจะถามดีกว่าว่าใครเนี่ยมันเป็นที่สุดของทีม
อ๋อเออเออ
เอาเรื่องแรกเลย เอาเป็น เรียบร้อยที่สุด ไม่น่าจะพ้นเขาอะ <laughs> ผมเอง
เออ
เออ
เรียบร้อยที่สุดครับน่าจะเป็น
มีมีมีเรียบร้อยกว่าเราไหม
มีครับ
เออเออ
พูดไม่เต็มปาก
ใครใครเรียบร้อยที่สุดในทีม
น่าเป็นรุ่นน้องครับ
อ่าน้องชื่อ
น็อต น็อตมนัสชัยอยู่สบาย
อ๋อมนัญชัยอยู่
อ๋อ
มนัสชัยอยู่สบาย
สบาย มนัชชัยมนัชชัยอยู่สบายนี่
เราก็อยู่สบายๆเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือเรียบร้อยถึงขั้นไหนพับเพียบตดหรือยังไง หรือว่า
ก็นิ่งๆเงียบๆครับ
เวลาวิ่งแล้วขาสีขาเบียดกันอ๋อไม่ค่อยพูดไม่ค่อยพูดเรียบร้อยกว่า
ไม่พูดไม่พูดนี่ไม่ด่าเลยครับ
อ๋อ
เราอีกนะ
ครับ
เมื่อกี้เรียบร้อยที่สุดกวนตีนที่สุด
เออตอบได้ว่าก้านตองตอบไปเลย
ส่วนตีที่สุดก็น่าจะเป็นโตต้าครับ
โตต้า
โตต้า จริง
ต่างชาติไงที่เราที่เราเคยคุยกับเขาอะ
จริง เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยเขาเขาไปกวนอะไรเราบ้าง
เออ
ก็เหมือนเขาพูดภาษาไทยครับเขาก็ภาษาไทยด่ากวนตีนกวนตีนเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อคือเป็นเป็นบราซิลแต่ก็ขยันพูดไทยว่ากันเถอะ
อ๋อ
เขาพูดไทยได้ครับ
พูดไทยได้
เขาพูดอะไรได้เลย
เออมันก็เลยแบบดูกวนตีนตรงนี้
ใช่ครับ
อ่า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 
อืม ใครตีนเหม็นที่สุด นี่เขาเขียนนะเขาเขียนนะอาจจะอ่านตาม
เหรอ
ใครตีนเหม็นที่สุดอะ
ตอบเจ๊ดำได้ไหม
<laughs>
นี่ทุกวันนี้ไม่กล้าถอดรองเท้าเลยทุกวันนี้
เป็นน้องม่อนก็ได้ครับน้องม่อน
น้องมอน
น้องม่อนคือ
ธีรพัฒน์เหมือนศรีครับ
ธีรพัฒน์เหมือนสีทำไมคุณรู้ได้คุณไปดมใกล้ชิดมาแล้วหรือยังไง
ก็
หรือในห้องแต่งตัวมันถอดมาแล้วหึ่มเลย
เขาใส่รองเท้าคู่เดิมครับ
อ๋อเหรอ
ใส่รองเท้าคู่เดิม อันนี้เราเราประเมินเองว่าแบบมันจะเหม็นเพราะน้องใส่รองเท้าคู่เดิมหรือเราผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
เออ
ก็แอบได้กลิ่นนิดนึงครับ
<laughs> ซ้อมแล้วเหงื่อมันออกเออเหงื่อมันออกแล้วมันอับอยู่ข้างใน
อ๋อ โอเคโอเคโอเค เออเออโอเคโอเค
นี่ อันนี้ชอบมาก ใหญ่ที่สุด ตัวใหญ่อาจจะตัวใหญ่ไม่รู้ไม่รู้เขาเขียนมาใหญ่ที่สุดบัญญัติเอง
อืม
อย่าหันมาถามถ้าหันมาถามแล้วมันเป็นอย่างอื่นเลย
ลองกองก็ได้ครับใหญ่ที่สุด
โอ้โหจริงเหรอ
อ๋อ
จริงครับ
อะไรใหญ่
ตัวครับตัวใหญ่
อ๋อ โอเค
<laughs>
แต่กล้ามเขาก็ใหญ่น้องเขาเป็นแบบมาเล่นฟิตนง
เออ
ครับ
อ่า
ฟิตเนส งั้นบัญญัติเองเลยว่าเป็นอะไรที่สุดของทีม
เออ เออ
ใหญ่ที่สุดครับใจดีที่สุดเลย
อ่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาดูเป็นคนนุ่มนวลละมุตะมินี่นี่มือนี่เหงื่อแตกซกเลยนะ
เออ
ไหวไหมเนี่ยถามจริง
ไหวสบาย
เออแล้วแบบนี้ถ้ามี challenge นะไหวไหม
ไวครับ
challenge ฉันกับเขาเหรอ
ใช่
ยักษ์กับยุ่ยเหรอ
ใหญ่
อ๋อจะ challenge กัน
ยู่ เออยักษ์ยู่เออใช่
ยักษ์กับยู่เงี้ยโอเค อ่ะ
และนี่ก็คือวัตถุดิบทั้งหมดของคุณที่จะเอามารังสรรค์บทลงโทษ
อะไรกูจะบ้าหรือไง มาเตะบอล challenge กัน
<laughs> ก็มัน อันนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่จะให้สองคน
จ้ะ
เตะบอลไหลไหลลงมาโดนอันไหน
อ่า
อ่าล็อกไหนเนี่ยก็จะได้สิ่งของนั้นไปลงโทษอย่างเช่น
อ๋อ อุ้ยไอ้เต้าตีกันแบบไอ้เต้า
ใช
อื่
แต่ถ้าเลยไปงี้ไม่ได้นะ
ม อ๋อคือฟาวไปเลย
อ่า
ไม่ได้ลงโทษเลย
ไม่ได้ลงโทษ
โอเคโอเค
ไปยิงฉุบกันอะ
อ่ะเอายิงฉุบอ่าเฮ้ยนี่ได้ก่อนนะนี่มีสองนิ้วอันนี้มีศูนย์นิ้ว ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออเอาไกลๆเออ
ค้อนใกล้ๆเหรอ อ่ะ พี่ยักษ์พี่ฟุกก่อนเลยลุย มา คุณให้สัญญาณเขาเลย
พร้อม หนึ่งสองสาม
โอ้ยแรงทางนี้เข้าโกแล้วทางนี้เข้าโกแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดหยุด
อ่าไม่ได้ลงโทษ
โอ้
เอาเลยนะ
อะไร กูว่าไม่ไม่น่าถึงอ่ะแผ่วแผ่วอ่ะ
โดนยังไงก็โดนกูยังไงก็โดนกูบอกเลยหยุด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 
มอบอาวุธ
มาดิ
ให้กับเจ๊ดำปากหน้า
ไม่โกรธกันนะ
ครับผม
เออไม่โกรธกันนะอืมไม่เจ็บนะพร้อมนะไป
เฮ้ยชิวๆชิวๆมันไม่เจ็บอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาสบายมาก
สักพักหนึ่งน้องบอกไปต่อยกันข้างนอก จะรีบวิ่งหนีไปไหนล่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
ดูตัวมันดิ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห เฮ้ยมาสายจะเช็คชิ่งเอาแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวหูอุ้ยอันนี้ก็หูอุ้ยอันนี้ก็อันนี้ก็เจ็บอันนี้ก็เจ็บ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
บอกเลยเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้อยู่
เอ้ย
ไอ้อยู่
เอ้ย
ไอ้อยู่ โอ้
อันเนี้ยใช้ได้มานี่มานี่เลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเผื่อจะหนีบไม่เป็น
เออ ใช่ใช่
อืม
อืมใช่ใช่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บหรอกอ่ะเอาเลย ไอ้ครบไอ้ครบ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาสบายมาก
ตรงปากเปิกอะไรเงี้ย
คือเพื่อรายการการโอ้โหขนกูลุกเกลียวทั้งตัวเลย
มีหมดเลย
อืมได้อยู่แล้ว ไม่ปัญหา
เออที่ปากหน่อยที่ปากหน่อย หนูไม่ได้พูดนะ โอ้อันนี้แหละทีเดียวเขาอยากจะฟาดอะไรเราก็ฟาดไปเถอะ
โอ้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  ไอ้ฟุก
ไม่เจ็บ
มึงหนีบเต็มเต็มมึงอย่าไปหนีบมินมินสิเออมึงหนีบอย่างนี้เลย เออ
อู้อันนี้แหละ พอละอ่ะไปเจ๊ตาเจ๊บ้างอ่ะไปเตะ
เด้อ
ใช่ เออ เออ
จิตใจมึงสองคนทำด้วยอะไรเนี่ย
ลูกที่สามแล้วเจ๊นี่ลูก
ทีมงานมีเป็นห่วงถามมองเห็นใช่ไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เอาเลย สบายหนีบที่หน้ามันจะเจ็บที่ขาได้ยังไงล่ะ
แค่นี้บอกเลยว่าไม่รู้สึก
อ่ะ เออไม่รู้สึกเจ็บเหรอ
ไม่รู้สึกตัวแล้วตอนนี้
หนึ่งสองสาม
เจอกูแน่ฟุก เจอกูแน่หยุดอยู่ตรงนั้นแหละหยุดอยู่ตรงนั้นแหละหยุด
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกชาช่องนี้ไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
ไม่ได้อะไร
ถอยกลับมาที่
เอ อไม่ได้ ทำดีเก่งมากหนึ่งสองสาม เอ๊ะฮะอะไรนะกล้องไม่ได้ record เอาใหม่เหรอฮะอะไรนะกล้องไม่ได้ record เอาใหม่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวทีมงานดีใจอะไรกันเหรอคะโทษที
แป๊บนึงนะ
อ่ะ
พวกมึงไม่ใช่คนดี
สุดยอดให้ติ๊บน้องกันไปบ้างเลย เขาบริการดี
บริการดีมาก
ไม่แต่จังหวะเมื่อกี้คือเหมือนดึง
ตะกี้จังหวะดึงอ่ะมึงน่าจะส่งซิกกูสักนิดนึง ตะกี้ถ้าภาพตัดเห็นได้นี่มีปากกูเหยอะเยี่ยนะ
เจ๊นี่ไงมันจะรักษาอาการช้ำในที่โดนหนีบใช่
นี่ไหมโชว์ยักคิ้วด้วยเป็นไง
เดี๋ยวอย่าให้มันเห็นเลือดซิบออกมานะ เกินไปเกิน อย่าอย่าอมเกิน สบาย นี่สิ อ่ะน้ำเอาไม่ต้องค่ะเจ๊บอกว่าสบายไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา เจ๊ไม่เอานะ
มีน้ำใจทีมงานดี ขอบคุณคุณเอเซนด้วยที่จ้างทีมงานเหล่านี้มา
เออนี่ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามพี่ปุ๊กด้วย
โอ้ยไม่เคยเปลี่ยนรายการยาวขนาดนี้มั้งปกติอะ
เดี๋ยว ของรางวัลต้องเน้นย้ำกันนิดนึงนะคะก็เป็นหมวกของ Thammasat Stallion นะคะเอาไว้ใส่มาเชียร์พี่ฟุ๊กของเรานะคะร่วมกิจกรรมด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เปิดสาธารณะให้ด้วยเดี๋ยวจะสุ่มผู้โชคดีวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามโดยเฉพาะพี่ฟุ๊ก
ครับผมครับ
เปลี่ยนจากคำขอบคุณนะเป็นคำขอโทษดีกว่า
ขอบ ครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรรายการหน่อย
ไปเว้ย
เฮ้ย ได้ไป
ครับ
ขอบคุณนะคะ